คำมูลและคำประสม ณ ห้องเรียนวิชาภาษาไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำมูลและคำประสมกันนะคะ เด็กๆ ลองช่วยกันคิดช่วยกันทายกันดูสิคะว่าคำใดบ้างนะที่เป็นคำมูลและคำใดเป็นคำประสม คราวนี้เรามาดูคำเฉลยกันนะคะ คำมูลได้แก่คำว่า กระถาง สะดุด ประมง ส่วนคำประสมได้แก่คำว่า ชาวนา โรงอาหารค่ะ ใครทายถูกกันบ้างเอ่ย คำมูลหมายถึงคำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง จะมีกี่พยางค์ก็ได้ อาจเป็นคำไทยแท้หรือคำยืมที่มาจากภาษาต่างประเทศก็ได้ ไม่สามารถแยกพยางค์แต่ละพยางค์ได้ หากทุกพยางค์ที่นำมารวมกันมีความหมายทั้งหมดจะไม่ใช่คำมูล แต่อาจจะเป็นคำประสมหรือคำซ้อน เรามาดูตัวอย่างของคำมูลที่มาจากคำไทยแท้ และคำยืมที่มาจากภาษาต่างประเทศกันนะคะ โดยจะเริ่มจากคำมูลที่มาจากคำไทยแท้ก่อนนะคะ เช่น เดือน อ้วน เล่น นก สาม เลี้ยว กบ เห็น เหนือ ใต้ มูลที่มาจากคำภาษาเขมร เช่น กระจก ขจี ขนง ถนน กำเดา ฉบับ เสด็จ บำเพ็ญ บันทึก สนุก คำมูลที่มาจากคำภาษาจีน เช่น ก๋วยเตี๋ยว ขึ้นฉ่าย เฉาก๊วย ซาลาเปา ซินแส พะโล้ บะหมี่ มูลที่มาจากคำภาษาชวาและมลายู เช่น กระบะ กระดังงา ตะเบ๊ะ น้อยหน่า บุหรง สลิ่ม ตะโก้ สะเต๊ะ ลิเก สุเหร่า คำมูลที่มาจากคำภาษาอังกฤษ เช่น เมสเสจ รีสอร์ท วิตามิน คอมพิวเตอร์ แคลเซียม โควตา คลินิก แบดมินตัน อินเทอร์เน็ต อีเมล
คำมูล ส่วนใหญ่พยางค์แรกจะเป็นพยางค์ที่ประสมด้วยสระอะ มีทั้งคำที่ปรากฏรูปสระอะและไม่ปรากฏรูปสระอะ
คำประสมหมายถึง การนำคำมูลที่มีความหมายต่างกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาประสมกัน แล้วเกิดเป็นคำใหม่ มีความหมายใหม่ คำที่นำมาประสมกันอาจเป็นคำภาษาใดก็ได้ เช่น คำไทยกับคำไทย คำไทยกับคำยืมที่มาจากภาษาต่างประเทศ หรือคำยืมที่มาจากภาษาต่างประเทศมาประสมกันก็ได้
หากเราพบคำประสมที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ผู้ ชาว นัก ช่าง ที่ เครื่อง โรง การ ความ ให้เลือกได้เลยว่าเป็นคำประสม
คำว่าชาว หมายถึง คนที่อยู่ในที่นั้น ประกอบอาชีพนั้น สังกัดสถาบันนั้น หรือเป็นคนชาตินั้น เช่น ชาวนา ชาวเมือง ชาวไทย คำว่าผู้ หมายถึง คนที่ทำกริยาหรืออาการนั้นๆ เช่น คำว่า ผู้เรียน ผู้ร้าย ผู้ดี คำว่านัก หมายถึง ผู้ที่มีความชำนาญ ผู้ที่มีอาชีพ หรือมักทำสิ่งนั้นๆ เช่น นักเรียน นักเลงพระ นักเทนนิส คำว่าช่าง หมายถึง ผู้ที่มีความชำนาญในการช่างนั้นๆ เช่น ช่างไฟ ช่างปูน ช่างไม้ คำว่าที่ หมายถึง สิ่งหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการนั้นๆ มักเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กหรือไม่ซับซ้อน เช่น ที่ตัดเล็บ ที่นอน คำว่าเครื่อง หมายถึง อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ใช้ในการนั้นๆ มักเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่หรือมั่นคงแข็งแรง เช่น เครื่องปั่นไฟ เครื่องซักผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า คำว่าโรง หมายถึง สถานที่ที่ใช้ในการทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น โรงอาหาร โรงพยาบาล โรงภาพยนตร์ คำว่าการ นำหน้าคำกริยาหรือคำนาม เช่น การบ้าน การเมือง การเรียน คำว่าความ นำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษณ์ เช่น ความรัก ความดี ความงาม คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบของคำประสมกันบ้างนะคะ คำประสมมีส่วนประกอบที่หลากหลายดังนี้ คำนามกับคำนาม เช่น หมูกระทะ เด็กเส้น น้ำพริก แม่มด ลูกเสือ คำนามกับคำกริยา เช่น น้ำตก เด็กปั้น หนังสือพิมพ์ คนใช้ โรงเรียน คำกริยากับคำกริยา เช่น ร้องเรียน ท่องจำ กันชน ร้อยกรอง คำกริยากับคำนาม เช่น ฟันธง ตีนผี ปูพรม เรียงเบอร์ กินใจ คำนามกับคำวิเศษณ์ เช่น ใจดี นมเย็น ปากหวาน แกงจืด ข้าวสวย คำนาม คำกริยา และคำนามประสมกัน เช่น โต๊ะกินข้าว น้ำอัดลม ถนนลาดยาง คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของคำประสมที่เกิดจากการนำคำมูลที่เป็นคำไทย หรือคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศมาประสมกันบ้างนะคะ คำไทยประสมกับคำไทย เช่น พ่อบ้าน มือใหม่ น้ำใจ ลูกน้ำ ข้าวต้ม คำไทยประสมกับคำยืมที่มาจากภาษาต่างประเทศ เช่น ลูกกอล์ฟ เกิดจากการประสมคำระหว่างคำที่มาจากภาษาไทยกับคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เกิดจากการประสมคำระหว่างคำที่มาจากภาษาจีนกับคำที่มาจากภาษาไทย สายตรวจ เกิดจากการประสมคำระหว่างคำที่มาจากภาษาไทยกับคำที่มาจากภาษาเขมร คำยืมที่มาจากภาษาต่างประเทศประสมกัน เช่น รถเก๋ง เกิดจากการประสมคำระหว่างคำที่มาจากภาษาบาลี กับคำที่มาจากภาษาจีน รถเมล์ เกิดจากการประสมคำระหว่างคำที่มาจากภาษาบาลี กับคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ภาพลักษณ์ เกิดจากการประสมคำระหว่างคำที่มาจากภาษาบาลี กับคำที่มาจากภาษาสันสกฤต สิ่งที่เหมือนกันระหว่างคำมูลและคำประสมคือ เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกัน จะมาจากภาษาใดก็ได้ แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือ คำประสมจะต้องเกิดจากพยางค์ตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไปเท่านั้น แต่คำมูลจะมีหนึ่งพยางค์หรือมากกว่าหนึ่งพยางค์ก็ได้ นอกจากนี้คำประสมยังต้องเกิดจากพยางค์ที่มีความหมายทุกพยางค์มารวมกัน แต่คำมูล พยางค์ที่นำมารวมกันจะต้องมีพยางค์ใดพยางค์หนึ่งที่ไม่มีความหมาย เพราะหากมีความหมายทั้งหมดจะเป็นคำประสม เช่น คำว่า นาฬิกา นาและกา เป็นคำที่มีความหมาย แต่คำว่าลิ เป็นคำที่ไม่มีความหมาย ดังนั้น คำนี้จึงเป็นคำมูล เพราะไม่สามารถแยกความหมายของพยางค์ออกมาได้ทุกพยางค์ คำว่าแม่บ้าน ทั้งคำว่าแม่และคำว่าบ้าน ต่างก็มีความหมายที่แตกต่างกัน เมื่อนำมารวมกันจึงเกิดเป็นคำประสมที่มีความหมายใหม่ นักเรียนคะ นักเรียนต้องกลับไปทบทวนเนื้อหาอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ